ไปเลย
เนี่ยมันจะตกนี่แหละ
เออ
ระวังนะ
โอ้ย ชมวิวกันนะคะทุกคน กลางคืนสวยมาก
เจ้า เจ้า เจ้าไปทางนี้
ไปลูก
แล้วค่อยออกไปทางนู้น ทำกับข้าวทำก่อน
ผู้บ่าวพานั่งรถเลาะนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย มาถูกวันด้วยนะคะวันนี้ ไม่ร้อนนะคะ มาช่วงค่ำๆแลงๆ บรรยากาศพอดีเย็นสบาย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ครึ้มเฉยๆนะคะ แต่บ่มีฝนนะคะ อันนี้เป็นห้องพักเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวพาชมวิวบรรยากาศ รอบๆคาเฟ่นะคะ มีห้องพัก แต่ละห้องก็สวยดีนะ สวยทุกห้องเลย แต่ละห้องก็จะมี บางห้องก็จะมี สระน้ำนะคะ มาเรียงล่ะ <laughs> โรดม
ออกไปก่อน
โอ้ย ซิ่งแท้เนาะ ช้าๆหน่อยลูก โหแห้งฟ้าวแห้งเร่งบึงเนี่ย ห้ามขับย้อนสอน ผ่อนคลายยามเย็นนะคะ โอ้เครื่องบินเครื่องบิน อ้อสวยมากเลย อะไร ซีสตาร์รีสอร์ท โอ้ มี องุ่นด้วยเหรอ มีเขาปลูกองุ่นด้วยเหรอ
นี่ต้นองุ่นเหรอ
น่าจะเป็นต้นองุ่นนะ เป็นซุ้มอ่ะ โอ้ บรรยากาศดีค่ะ มาเที่ยวกันนะคะทุกคน ยามแลงๆ ยามค่ำแลง บรรยากาศดีมาก มาขับรถเลาะ มาหาซื้อเงิน
บ้านหัวหน้าแม่บ้านหัวหน้าพัทรชัยไม่รู้หลังนี่หรือหลังฝั่งโน้น
อ๋อ บ้านแกอยู่ใกล้อันนี้บ่ อ๋อ อันนี้มันเป็นทางสำหรับจักรยานรถที่เฮาขี่ใช่ไหม
รถชมสวน
ชมสวน ชมสวน <laughs> ชมสวนพะนะ โอ้ไกลเติบนะจากเครื่องบิน ถ้าเดินก็เหนื่อยมากเลย นายเจ้าไปไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว